อาหารเสริมปั๊มนม
ปั๊มนมเหรอ
มีอาหารคือทำมาทุกอย่างแล้ว
อาหารเสริม
ใช่ค่ะ
นะคะ ยิ่งกว่ากุลีอีกค่ะตอนนี้นะคะบอกเลยว่าข้าวโพดทำมาทุกอย่างแล้วไม่เคยเป็นไฮโซค่ะพ่อแม่เป็นแค่ราชการ
ทำมาหลายธุรกิจใช่ค่ะ
C8 ค่ะบอกเลยว่าภูมิใจในตัวเองมากที่ทำมาหากินได้ถึงทุกวันนี้นะคะ
โอเค ใช่เพราะฉะนั้นอุดหนุนพวกเราเถอะ
อุดหนุนพวกเรานะคะ
ขอกำลังใจสำหรับเพื่อนกี้ด้วยนะคะข้าวโพดนะคะ
ค่ะ
แต่จริงๆของดีของดีด้วยแหละเพราะว่าแบรนด์เราอยู่มา11ปีแล้วเพราะฉะนั้น
กำลังใจโดยการซื้อ 11 ปี
ถ้าแบรนด์ไม่ได้ดีจริงนะคะก็ไม่ได้อยู่มานานขนาดนี้แบรนด์อยู่ได้เพราะว่ามี demand แปลว่าเรามีลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากด้วยสำหรับ Live White Diamond นะคะเป็นแบรนด์ที่รักเป็น baby คนแรกของเรา
เป็น baby ของเราก่อนที่เราจะแต่งงานและมีลูกตัวจริงซึ่งแพงมากอยู่โรงเรียนอินเตอร์นะคะเราก็เนี่ยประมาณนี้นะค
ก่ อนที่เรา ใช่อันนี้คือ baby
เบอร์
ะ
นะคะ
2หมดแล้วเนาะเบอร์2หมดใช่ไหมตอนนี้
เบอร์ 2หมดค่ะแต่01สามารถใช้ได้ตั้งแต่ผิวขาวจนถึงผิว2สีเลยนะคะเพราะเราทำ undertone เหลืองมันจะไม่ได้เป็นโทนแบบชมพูนะคะ
วันนี้ข้าวโพดใช้ 01นะ
มันเหมาะสำหรับสีผิวผู้หญิงไทยมาก
วันนี้ข้าวโพดใช้01มันก็พอดีอะเนาะแต่อยู่มาทั้งวันแล้ว
ใช่ค่ะมันเหมาะ ใช่ค่ะกันน้ำกันเหงื่อ 100% นะคะส่วนเซรั่มนะคะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยใครอยากจะหน้าใสเป๊ะปังกลับมาเด็กนะคะแนะนำ2ตัวนี้เลยอ่ะรีบกดรีบกด
ดูพวกเราดิ ใช้ลิปไวท์ไดมอนด์นะคะกลัวมากกับเข็มบอกเลยกลัวมาก
รีบกดรีบกดเล
เข็มจิ้มหน้าแต่ก็ต้องทำบางทีอะคือหน้าได้อย่างนี้ถือว่าบุญแล้วนะ44อะพวกเราอะ
ย ใครยังไม่ได้กดรีบกดเลยนะ
รีบกดนะคะกดเลยนะคะ
เร็วเร็วเร็วเอาหมดเวลาแล้ว มาถึงแฮร์ริส
แฮร์ริสฉันก็เป็นลูกค้านะคะเป็นตัวหนูทดลองเลยมาเลยฮันน่ามึงขายเลย
ผลิตภัณฑ์ผมแฮริสค่ะ
เอาเซรั่ม
นี่
ค่ะมาค่ะ
มีตัวไหนอีก
เดี๋ยวกัน
ฉันก็แฮร์ริส
เพื่อนเอาไหนมาบ้าง
มีกี่ตัว
ด้วย
เดี๋ยวช่วย
คะ
ค่ะ ตะกร้ามีกี่ตะกร้าคะ
อุ้ยตัวนี้ดีมากตัวนี้ดีมากเดี๋ยวขอพูดถึงตัวนี้
ค่ะตะกร้าอะไรบ้างคะดูให้หน้าหน่อยนะคะตะกร้าคืออะไร
มีกี่ตะกร้าเอ่ยราคายังไงบ้าง
มีตะกร้า วันนี้มาเด็ดมากเพราะมาไลฟ์กับพี่เป๊กพี่ย่าเขาบอกว่าต้องขอราคาเด็ดเด็ดขอราคาปังๆนะคะ แต่ขอดูตะกร้า
ผมหนามากอ่ะ
ผมหนามากลำไยอ่ะ
ผมหนา ดูสิผมหนาก็มาอิจฉาพวกที่อิจฉาค่ะพี่เป๊ก
อิจฉา พวกที่อิจฉา
ฮะ
ข้าวโพดลำยองเหรอ
โพดลำยองนี่ลำไย แต่ผมข้าวโพดอ่ะไม่ใช้ฮาริสก็หัวขาดไปแล้วหัวล้านไปแล้วบอกเลย
มาค่ะ มาคาร่าผมมาไหมคะพี่เป๊กเดี๋ยวน้องให้พี่เป๊กมาเป็นนายแบบให้หน่อยนะ
เฮ้ยผมเหรอ
ใช่ เพราะว่าน้องมีตัวปิดหงอกพี่เป๊กมีหงอกหรือยังรุ่นนี้มีหรือยัง
ไม่ ย้อมไปแล้ว
เขาเรียกว่าหงอกก่อนวัยไหม
กำลังจะบอกไม่มีเลยเนี่ยหันไปย้อม
ไม่ก่อน
ฮาน่านะมีเคล็ดลับเกี่ยวกับการดูแลผมหงอกโดยที่พี่ไม่ต้องเข้าร้าน
ย้อม
เอาสิ
ให้พี่ย่าทำให้
อย่างนั้นเลย
ให้พี่ย่าทำให้
ได้เลยและทำได้ง่ายๆด้วยแต่พี่ย่าอยากจะทำให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าสิทำให้ได้
ได้ไหม เออ
ได้ไม่เป็นไรทำได้
ไหม ได้
ทำได้
อย่าไปเกลี่ยอย่างนั้นสิอย่าไปเกลี่ยอย่าไปเกลี่ย
อย่าไปเขี่ยเหรออ๋อไม่เขี่ยไม่เขี่ยไม่เขี่ย
เอ๊ะหรือจะให้คนอื่นทำดี
เอาอีกแล้วเว้ยกูอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวน้องทำให้พี่เองเดี๋ยวได้มีปัญหาครอบครัวกัน
ขอตะกร้ามาคาร่า
มาสคาร่านี่ค่ะมาสคาร่าตะกร้ายังไม่ได้
ขอตะกร้าตะกร้าอ๋อ
เอา marketing
ให้มาเหรอคะ
ตะกร้ายังไม่มาจ้ะ
ใครอยู่ข้างหลังบ้าน
ให้มาเป็นแชมพูเหรอคะแชมพูมีอยู่ข้างนอกค่ะแล้วมีตะกร้าอะไรบ้างแชมพูกับอะไร
ตะกร้ายังไม่มาจ้ะ
มีแชมพูกับ
น้ำหอม น้ำหอมผมเดี๋ยววันหลังให้พี่เป๊กอย่าไปทำหงอกนะห้ามทำหงอกนะมาให้น้องทำให้งั้นวันนี้แชมพูอยู่ข้างนอกหยิบแชมพูให้แม่หน่อยอยู่ในกล่อง
โอเค
อยู่ตรงกล่องตรงโซฟาตรงซ้ายมือเลยค่ะ
นะคะ ตายแล้วตะกร้ามาผิดนะคะเป็นน้ำหอมผม
ตะกร้ามาผิดแล้วอยู่ทำไมกันตั้ง2-3 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ไม่ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เปลี่ยนเวลาใหม่ปรับเวลาใหม่ไม่มีปรับหงอกแล้วค่ะเปลี่ยนหงอกมาคราวหน้านะพี่เป๊ก
ไลฟ์อยู่ไงก็ไลฟ์เชิญชวน
โอเค
นะ
เอ็นดู
ไลฟ์เชิญชวนอยู่แล้วไม่ดูตะกร้าตัวเองอีฮันน่าเอ
เอ็นดู น้ำหอม้ผมกลิ่นเนี้ยจะเป็นกลิ่น
ย
แล้วเซรั่มมีปะ
ผู้ชายแบบยูนิเซ็ก
เฮ้ยหอม
ตะกร้าตัวนี้มีไหมคะ
ขอฉีดให้พี่เป๊กดมนะอันนี้คือน้ำหอมผม
อ้าว โอเค โอเค
เย้ายวน
เป็นไง
น้ำหอมผมเหรอ
กลิ่นดีไหมน้ำหอมผม
ใช่ค่ะ
แค่น้ำหอมผม
ฉีดผมโดยเฉพาะใช่ค่ะ
แค่ผม
จริงเหรอ
เฉพาะ
ใช่
จริงค่ะ
ผม
เฉพาะผมพี่เป๊ก
คือน้ำหอมตัวนี้ไม่ใช่แค่หอมนะคะเขามีบำรุง
แบบสะบัดทีปุ๊บวับ
นั่นดูพี่ย่าทำแบบพี่ย่าถูกที่สุด
ใช่ อย่างนั้นเลยพี่ย่ากลิ่นที่พี่ย่าถือคือแคร์หอมมาก
ไม่คือมันหอมเซ็กซี่แล้วมันมีบำรุง
ไหนขอดม
เอา
เอาละเว้ย
เอากันแล้ว make เอา
เป็นไงหอมไหมหอมไหมพี่เป๊ก
เอาละคืนนี้ล่ะคืน
make เอาอีกแล้ว
กลิ่นนี้นะกลิ่น
นี้
ก็ได้แค่นั้นแหละดมหัว
ฮะ ดมหัวกันไปมา
ได้ แค่นั้นแหละดมแค่หนังหัว
ใช่
พี่เป๊กบอกว่า
ดมแค่หนังกระบาลเท่านั้นนะคะ
พี่เป๊กบอก
คือกี้เหมาะมากเพราะกี้เป็นคนไม่สระผมหอม
โถ เห็นไหม
ใช่ค่ะ
ไม่สระผมเหรอ
ไม่สระแต่ว่าสระน้อยอาจจะแบบ
ไม่ค่ะ
ใครไม่สระผมนะ
เดี๋ยวนะคะอีวิกกี้นะคะ
นี่ฟังก่อน
เฮ้ย
ไปยุโรปกับมันนะคะ10 วันค่ะหนังอย่างเงี้ย10 วัน
จริงเหรอ10 วันไม่มีแล้ว
เลย
มึงพี่ชายเนี่ยรักมึงมากนะ
เอา ไม่ใช่
ที่อยู่ดมหัวกระบาลนอนกับมึงได้
ไม
ชายมันไหวได้ไงวะ
10 คืน 10 คืน
่แต่เดี๋ยวนี้3วันสระแล้วค่ะ
เพื่อน
วันสระแล้วจริงเห
เราเอาความ
เฮ้ย
รอ
จริง
จาก10วันไม่ถึง3วันแล้วพวกกูออกกำลังกายทุกวัน
10 วันเคยเหรอ
เคย
เคยค่ะ
10 วันนี้บอกอีกี้กูว่ามึง2 อาทิตย์
ไม่เป็นคนหัวไม่มันเป็นคนหัวไม่ใช่2 อาทิตย์
พี่ย่าพี่เป๊กฮาน่าก็เคย7 วัน
อี
หรอ
เพราะเป็นคนผมหนาผมเยอะนึกออกป่ะเราก็
กู2 อาทิตย์
ไม่หอม
เลยรู้สึกว่าแบบหอมจริงแล้วเวลาสามีเข้าข้างหลังเวลานอน
แต่อยากจะบอกว่า
โอ้ยสามีเข้าข้างหลัง
ไม่ใช่
เอาแล้วเว้ยสามี
เดี๋ยว
เอาละ
เข้าข้างหลังเว
โม่ด่าพี่ยัง
หมายถึงว่าน้อนนี่สามีนอนเรานอนอย่างนี้สามีมาอยู่อย่างนี้นอนข้างๆเราอย่างนี้แล้วไม่สระมา7
ย
วัน
โอ้โห
เป็นยังไง กลิ่นเป็นแบบ
เป็นลม
เป็นลม
ปลาร้าคลุกยำแหนมคลุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกไม่มั่นใจ
ปลาร้าทำไมอุบาทจังเลยเนี่ย
ปลาร้ากินบูด
ไม่ถูกไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ย
เวลาเราไม่สระผม
ไม่บางทีเราทำหัวอย่างนี้นะกี้เนาะบางทีเราสลัดผมเราได้
เฮ้ยอันนี้เจ๋งอ่ะ
เจ๋งไหม
กินหนังหัวตัวเองอะ
ผู้หญิงอ่ะ
แล้ว มันทำให้ smell welcome อยู่ให้เขายังอยากหอมอยู่ถึงแม้เราไม่สระมา 7วันแล้ว
พี่ว่าเสียงดังมากจริงจริงเสียงเขาดังจริง
เพราะฉะนั้น
ดีวะ
ดีไหมพี่เป๊ก
มันเป็น body splash ใช่ป่ะ
ราคาเท่าไหร่
ได้ถูก
ราคา
คือน้ำหอมตัวเนี่ยนะฉีดผมไม่ได้เพราะว่าแอลกอฮอล์สูงเขาจะไม่ให้เอาน้ำหอมตัวฉีดผมนะคะเพราะว่ามัน